สวัสดีครับชาวลัคนาราศีมีนครับคลิปนี้เป็นคลิปดวงชะตาในเดือนมกราคม 2564 ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกท่านครับที่ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ติดตามนะครับและก็อย่าลืมใส่กระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งครับ ชาวลัคนาราศีมีนนะครับดาวประจำตัวของท่านคือดาวพฤหัสบดี ดาวพฤหัสตอนนี้โคจรเข้าสู่ราศีมังกร ภพลาภะ คือภาพรวมเนี่ย ปี 64เนี่ยถือว่าก็เป็นปีที่ดีปีหนึ่งเลยแหละคือดาวพฤหัสเข้าลาภะนะได้ตำแหน่งสิงหเกณฑ์นะทีเนี้ยดาวพฤหัสเนี่ยอยู่ราศีมังกรเนี่ยเป็นนิจนะแต่นิจเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นนิจจะพังคะนะครับพังคะเนี่ยคือสมบูรณ์เลยแหละ เพราะว่าดาวพฤหัสเป็นดาวธาตุดินอยู่ราศีมังกรธาตุดินก็อยู่ถูกธาตุ ฉะนั้นไม่ได้เสียหายอะไรนะนิจเนี่ยมองไปก็บอกว่าต่ำต้อยนะ บอกนิดคือต่ำต้อยอุดคือสูงส่ง แต่ทีนี้มันต้องมีเรื่องธาตุเรื่องต่ำเรื่องภพเรือนเข้ามาด้วยเป็นภพลาภะ ตนุลาภะ ก็คือตัวเองได้แสวงหาโชคลาภ ถือว่าดี นะเอาตำแหน่งตรงนี้ก่อนหลักเกณฑ์มันอยู่ตรงนี้ ดาวอังคารซึ่งเป็นดาวการเงินของท่านโคจรเป็นเกษตราธิบดีตั้งแต่วันที่ 27 ธันวา เป็นต้นมาพอมกราเนี่ยดาวการเงินเป็นเกษตรเกษตรแปลว่ามั่นคงการเงินมั่นคงแหมอย่างนี้มันก็จบแล้วนะสองจุดเนี่ยถือว่า ให้คุณและ จุดที่3ดาวเสาร์ซึ่งเป็นเจ้าเรือนลาภะเป็นเกษตร นี่ดีเข้าไปอีก นะ และดาวพฤหัสกับดาวเสาร์เนี่ย เป็นคู่เปลี่ยนแปลงคู่ ปฏิรูปปฏิวัติฉะนั้น มันก็ไม่ได้ออกว่าจะง่ายสบายเบือนะแต่เป็นลักษณะที่ว่าท่านน่ะ ไปแสวงหาโชคลาภ แล้วเกิดการเปลี่ยนแปลงใหญ่ แล้วส่งผลดีต่อดวงชะตา อันนี้มองเป็นภาพรวมเลยนะ ทีนี้เดือนนี้มันเริ่มไงมันเริ่มชัดเจนจริงๆแล้วมันเริ่มตั้งแต่พฤศจิกาธันวาแล้ว นะแต่ว่าจุดที่สำคัญที่สุดอะคือดาวอังคารโคจรเข้าสู่ภพการเงิน เป็นดาวเจ้าเรือนการเงินการเงินเป็นเกษตร และดาวอังคารครองสองเรือนเรือนแรกคือเรือนการเงินหรือกระดุมพระเรือนที่สองคือสุภะ สุภะก็เป็นเกษตรด้วยสุภะแปลว่า ทางไกลความเจริญรุ่งเรือง ผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์สนับสนุน ดีไหม มันต้องดีนะมาจากภพดีทั้งคู่เมื่อมาเป็นเกษตรเนี่ยแสดงว่าให้ผลอย่างดีและมั่นคง ก็สบายใจได้ แต่ก็ต้องบอกว่ามันก็ไม่ง่ายนักคืออย่างนี้ เดี๋ยวอธิบายภพนี้ก่อน เห็นไหมว่ามันมีดาวอยู่เยอะ ไล่ทีละดวงพฤหัสบอกไปแล้วคือตัวเองกับการงานนะดาวพฤหัสครองสองเรือนคือตนุ กับกัมมะ ตนุคือตัวตนกัมมะคือการงานกิจการ พื้นฐานของชีวิต เข้าสู่ภพลาภะเนี่ยมันดีอยู่แล้วชัดเจนนะดาวพฤหัสดี สองคือดาวเสาร์เจ้าเรือนลาภะเป็นเกษตรนะแล้วมั่นคงเพียงแต่ว่าดาวเสาร์เนี่ยมันไม่ใช่ว่า ให้คุณจะให้คุณแบบปุบปับ ดาวเสาร์ให้คุณแบบเนิบช้านานแต่ทุกก้าวย่างเป็นไปด้วยความมั่นคงและแน่นอน ดี ทีนี้อีก3ดวงเนี่ย ที่เข้ามาเนี่ยคืออาทิตย์ พุธและศุกร์เนี่ย3ดวงเนี่ย พุธศุกร์ไม่มีปัญหาหรอก ดาวศุกร์เป็นศัตรูกับดาวเสาร์ก็ไม่เป็นไรดาวศุกร์มาจากภพสหัชชะ มาจากภพ มรณะ แน่นอนมันมีปัญหาวุ่นวายแหละเพราะดาวเขาเป็นคู่ศัตรูกัน ดาวพุธ มาจากภพพันธุ มาจากภพปัตตนิ ก็เข้ามาสู่ลาภะอันนี้โชคดีนะเกี่ยวกับเรื่องของลาภผลคู่ครองเนี่ยเข้าสู่เรือนลาภะเนี่ยปัตตนิลาภะติดต่อเจรจาอะไรต่างๆนานามีผลประโยชน์ มีเขาเรียกว่าหุ้นส่วนหรือลูกค้าหรือคนที่เราติดต่องานด้วยประสานงานด้วยเนี่ย มาให้โชคให้ลาภ ปัญหาที่สุดคือดาวอาทิตย์ ดาวอาทิตย์มันจะพบอริถูกไหมครับอริเข้าลาภะปัญหาอุปสรรคมาให้แก้ไขแต่ ตรงเรื่องดาวเนี่ยไม่ห่วง มันห่วงตรงที่ดาวอาทิตย์เนี่ยพอโคจรร่วมกับดาว หลายๆดวงเนี่ย ดาวพวกนั้นน่ะจะดับ ดับยังไง พระอาทิตย์เป็นเจ้าแห่งจักรวาลระบบสุริยะจักรวาลโลกคือโลกเนี่ยอยู่ในระบบสุริยะจักรวาล ดาวทั้งหลายที่เราเห็นเนี่ยเขาเรียกว่าดาวพระเคราะห์ ถูกไหม กลุ่มดาวจักรราศีคือดาวฤกษ์ เนี่ยกลุ่มดาวจักรราศีมีนก็คือกลุ่มดาวรูปปลาคู่ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของราศีท่านเนี่ย เป็นดาวฤกษ์ ดาวเคราะห์คือไม่มีแสงเป็นของตัวเองถูกไหม ทีนี้แสงมาจากไหนอะแสงมาจากแสงพระอาทิตย์ไงครับสะท้อน เวลาเราเห็นดาวศุกร์ที่เป็นดาวประกายพฤกษ์ดาวประจำเมืองเนี่ยส่องแสงระยิบระยับเนี่ย แสงไม่ได้มาจากตัวเองแสงมาจากพระอาทิตย์ นะสะท้อน ให้เราเห็น งั้นเรื่องของ แสงที่ส่งลงมายังโลกจากดาวเคราะห์เนี่ยคือแสงสะท้อนจากพระอาทิตย์แล้วก็ส่งผลให้กับ เขาเรียกว่าอะไรให้คุณให้โทษแก่ดวงชะตาของมนุษย์ เนี่ย อันนี้คือหลักโหราศาสตร์นะครับไม่ใช่วิทยาศาสตร์นะต้องพูดทำความเข้าใจไว้ก่อนนะใช้วิจารณญาณในการชมด้วยนะ เข้าใจไหมผมไม่ได้พูดถึงวิทยาศาสตร์นะแต่มันอิงความเป็นวิทยาศาสตร์เล็กๆน้อยๆคือมันเป็นวิทยาศาสตร์เมื่อพันปีที่แล้ว ต้องทำความเข้าใจแบบนี้ก่อน พันปีที่แล้วหลายพันปีด้วยมนุษย์ในสมัยโบราณเขาคิดได้แค่นั้นเขาคิด แบบปรัชญา เขาคิดแบบ ไม่ใช่วิทยาศาสตร์ที่มีการทดลองการอะไรมันเป็นเขาเรียกว่าตั้งสมมุติฐานแล้วก็สังเกต แล้ววิชาโหราศาสตร์เนี่ย เรากลับด้านเขาเรียกว่าทำบัญญัติไตรยางศ์เอาโลกมาอยู่ตรงกลางถูกไหม วิทยาศาสตร์เนี่ยพระอาทิตย์คือศูนย์กลางถูกไหมแต่เนี่ยเราอยู่บนโลก เราเอาวิชาโหราศาสตร์มาใช้ทำนายดวงชะตาของมนุษย์โลกเราเลยต้องกลับ เอาโลกเนี่ยมาอยู่ตรงกลาง และดาวต่างๆโคจร ทีนี้ มันโคจรเป็นรูปเป็นจักรราศีแบบนี้ ดาวอาทิตย์เนี่ย ส่องแสงอยู่ที่ราศีมังกรถูกไหมครับ ก็บดบังดาวพวกนี้หมดไง ไม่สะท้อนกลับไงเข้าใจคำว่าไม่สะท้อนกลับไหม อย่างถ้าดาวอาทิตย์อยู่ตรงเนี้ย เนี่ยดาวอาทิตย์ส่องแสงผ่าน โลกไปถึงดาวพวกนี้สะท้อนแสงกลับมาเนี่ยถึงให้คุณให้พลังแก่สิ่งมีชีวิตบนโลก ในแบบโหราศาสตร์นะ ทีนี้ ดาวอาทิตย์มาอยู่ร่วมแบบนี้พระอาทิตย์บังหมดง่ายๆยกเว้นดาวศุกร์กับดาวพุธเพราะว่าดาวศุกร์กับดาวพุธเนี่ยอยู่ใกล้โลกเป็นพระเคราะห์วงในฉะนั้นการโคจรเนี่ยจะโคจร เขาเรียกว่า ไม่ได้ถูกบดบัง ทั้งเดือนทั้งราศีแต่จะถูกบดบังเป็นบางวันประมาณ7วันน่ะ สำหรับดาวพุธกับดาวศุกร์ เพราะเป็นพระเคราะห์วงใน ตรงนี้ยังไม่ต้องเข้าใจเดี๋ยวถ้าสงสัยเดี๋ยวทำคลิป แยกอธิบายหลักการพระเคราะห์วงในพระเคราะห์วงนอกให้ นะแต่เอาเป็นว่าดาวพุธดาวศุกร์ไม่ได้ดับทั้งเดือน แต่ดาวเสาร์กับดาวพฤหัสดับทั้งเดือนฉะนั้นไอ้คุณงามความดีที่บอกมาเนี่ยพฤหัสกับเสาร์เนี่ยมันจะลดทอนลงไปในช่วงวันที่14มกราคมจนถึง13กุมภาพันธ์ เพราะว่าดาวอาทิตย์โคจรเข้ามาปุ๊บเสาร์กับพฤหัสจะดับปั๊บ ถือว่าบังเลย เข้าใจไหม ถือว่าบังเลยเพราะว่า เหมือนกับคนที่อยู่ไกลๆอ่ะพอมีคนมาบังเราใกล้ๆอ่ะมันก็บังไม่ให้เราเห็น คนที่อยู่ไกลๆก็เหมือนกันดาวเสาร์กับดาวพฤหัสเป็นดาวที่เป็นพระเคราะห์วงนอกอยู่ไกลพอพระอาทิตย์โคจรเข้ามาปั๊บก็บังหมด แต่ทีนี้ดาวศุกร์กับพุธเนี่ยอยู่ใกล้ๆไงมันก็มองไปทางด้านข้างก็มองเห็นมองลอดจักแร้ไปก็มองเห็นละเข้าใจไหมอันนี้เปรียบเทียบให้ฟัง ฉะนั้นเนี่ย ไอ้สิ่งที่บอกดีก็คือดีครับแต่มันจะลดทอน เนื่องจาก พลังงานจากดวงดาวที่ส่งผลต่อดวงของท่านเนี่ย มันถูกบดบังไปโดยดาวอาทิตย์แถมพระอาทิตย์มาจากภพอริด้วยแม่ แสดงว่าช่วงนี้อุปสรรคปัญหาก็ต้องมาก่อนมันต้องมาให้แก้ให้ไขก่อน แล้วมันถึงจะสำเร็จแต่ไม่ต้องกลัวนะอันนี้บอกไว้ล่วงหน้าว่าพฤหัสกับเสาร์อยู่อีกเป็นปีเสาร์นี่อยู่2ปีฉะนั้นไม่ต้องกลัวเลยสบายสบายนะสบายสบายสำหรับชาวลัคนาราศีมีนและลัคนาราศีมีนส่วนใหญ่ก็ใจเย็น นะเป็นคนใจเย็นเป็นคนที่แบบเป็นไปตาม step นะรู้จักปรับตัวเพราะ1เป็นธาตุน้ำปรับตัวได้2เป็นปลาคู่เวียนไปว่ายไปวนมาเป็นลักษณะแบบนี้นะปรับตัวเก่งงั้นไม่ต้องกลัว อีกจุดหนึ่งที่เราต้องมองคือดาวพระเกตเนี่ยโคจรเข้าภพสุภะ สุภะแปลว่าความเจริญรุ่งเรืองความเป็นมงคลและดาวเกตเป็นดาวแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์จิตวิญญาณ เป็นวิญญาณธาตุโคจรเข้ามาแบบนี้ ส่งผล ส่งกระแสถึง ด้วยธาตุ เพราะอยู่ในภพที่9ภพที่9กับภพที่5เนี่ยจะเป็นดาวร่วมเป็นราศีร่วมธาตุ ฉะนั้นก็ส่งผลถึงลัคนา 80% แต่เป็นภพที่ดีไงเป็นภพสุภะความเป็นมงคลและดาวเกตเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ช่วงนี้ลัคนาราศีมีนอ่ะ มูก็ขึ้นนะ ไหว้พระขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรต่างๆนานาเนี่ยเจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองโดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องของการสวดมนต์ ไหว้พระทำบุญ ช่วงนี้ขึ้นเลยบอกได้เลย นะครับเหมาะเลยนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีมีนแล้วก็เป็นช่วงปีใหม่ก็เป็นช่วงที่ วัฒนธรรมไทยอะเนาะคนไทยก็มักจะชอบทำบุญตักบาตรปีใหม่อะไรต่างๆนานาเนี่ยเป็นนี่อยู่แล้วเพียงแต่ว่า ก็เน้นเป็นพิเศษหน่อย สำหรับท่านที่นับถือศาสนาอื่นเนี่ยนะก็ ทำบุญปฏิบัติศาสนกิจในศาสนาของท่านเนี่ยก็เป็นการดีเหมาะสม ทำจิตใจให้สงบให้สบาย นะเพราะ เรื่องของสมาธิ เรื่องของการทำจิตใจให้ว่างเนี่ยมันไม่ได้จำกัดที่ศาสนา มันเป็นเรื่องของการ ก็เรียกว่า ดูแลจิตใจตัวเองให้ดีนะของพุทธก็มันง่ายหน่อยมันก็สวดมนต์ไหว้พระไงใช่ไหม ก็ชัดเจน บท ที่ตรงจุดที่สุดก็คือชัยปริตนะ มหาการุณิโกนาโถนะหิตายะสัพพปานินางปูเรตวาปรมีสัพพา นะแล้วนั่นแหละบทชัยปริตนะ search ดูก็จะรู้นะ ก็สวด นะส่วนใหญ่จะสวดคู่กับชัยมงคลคาถาชัยมงคลคาถาก็พาหุง นะชัยปริตก็มหาการุณิโกเขาเรียกว่า บางทีก็เรียกว่าพาหุงมหากาก็ว่ากันไป ก็ดีฮะสวดมนต์มีความเป็นมงคลต่อชีวิตนะแล้วรับรองว่าจะส่งผลดีแบบชัดเจนเลยสำหรับชาวลัคนาราศีมีนเพราะว่าดาวส่งผลดาวเขาเรียกว่าดาวมันสื่อความหมายให้ไปในทางนี้ ท่านก็ใช้วิจารณญาณ ในการรับชมรับฟังแล้วก็ ไปปฏิบัติแล้วแต่ความสะดวก แต่ทำแล้วต้องดี บอกได้เลย นะอันนี้ทำนายเป็นในเรื่องของดวงดาวส่งผลแต่การสวดมนต์ไหว้พระทำบุญเนี่ย มันดีอยู่แล้วไงมันดีอยู่แล้วนะก็เราก็แนะนำแต่สิ่งที่ดีๆถูกไหมแล้วทำดีมันก็ต้องได้ดีมันแล้วมันก็ชัดเจนทีนี้มันมีดาวบอกเหตุให้ ก็ บอกให้ท่านได้ ไปทำให้มันเขาเรียกว่าสำเร็จสมหวังดังตั้งใจนะเป็นปีที่ดีนะ แต่ก็อย่างว่าเดือนนี้มันก็ติดขัดหน่อยก็ว่ากันไปนะครับดีก็ต้องบอกดีร้ายก็ต้องบอกร้าย สุขภาพนั่นแหละ สุขภาพว่าถือว่าโอเคแต่อย่างที่บอกอะ ดาวมันดับนะ ดาวเจ้าเรือนมรณะคือดาวศุกร์โคจรเข้าไปสู่ราศีมังกรอะ พอเจออาทิตย์ไปก็ดับแต่ดับแป๊บเดียวดาวศุกร์ดับไม่นานเพราะเป็นพระเคราะห์วงใน ฉะนั้นก็ เดินทางหรืออะไรก็ตามนี่ก็เขาเรียกว่าให้ ระแวดระวังระมัดระวังเพื่อให้ความปลอดภัยนะสุขภาพก็ยังถือว่าโอเคถือว่าดีไม่มีปัญหา นะครับ ก็ประมาณนี้นะชัดเจนสำหรับชาวลัคนาราศีมีนนะดูแล้วเรื่องการเงินโดดเด่นที่สุดเลย การเงินไม่ส่งผลนะการเงินดีเพราะว่าดาวอังคารไม่ได้โดนพระอาทิตย์ บดบังอะไรนะเป็นเกษตรอยู่ที่ภพกดุมภะการเงินก็ชัดเจนดีนะครับก็สบายใจได้นะสบายใจได้นะ มีโชคมีลาภถือว่าโอเคเลยเพียงแต่ว่าเน้นในเรื่องการสวดมนต์ไหว้พระส่วนใครจะขอพร จะอะไรก็ สุดแท้แล้วแต่นะเอาที่สะดวก <laughs> บางคนก็มูขึ้นบางคนก็มูไม่ขึ้นแล้วต้องดูบุญทำกรรมแต่งแต่ละคนทำกันมาด้วยนะครับแต่ก็ขออวยพรให้ประสบผลสำเร็จทุกท่านล่ะชาวลัคนาราศีมีนนะครับก็ขอสวัสดีปีใหม่กันตรงนี้เลยนะครับและขอให้ทุกท่านนะครับสุขภาพพลานามัยแข็งแรงนะครับคิดสิ่งใดขอให้สมหวังดังปรารถนาทุกท่านคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับที่ท่านเห็นอยู่คือดวงพิชัยสงครามนะครับ ทำไว้เพื่อบูชาดวงชะตา นะครับก็ถ้าท่านสนใจนะก็ติดต่อมาได้ทีนี้ผมจะรีวิวให้สั้นๆ นะครับเป็นคลิปแนะนำนะครับเดี๋ยวจะมีการ อธิบายไว้เป็นคลิปต่างหากนะครับก็ดวงพิชัยสงครามเนี่ยการจะหาได้เนี่ยต้องคำนวณด้วยมือนะเพราะว่าเป็นศาสตร์ชั้นสูงต้องวางลัคนา มหานาที5ชั้นแล้วก็ต้องคำนวณด้วยมือซึ่งจะถูกต้องแม่นยำ นะครับเพราะว่าในการ ใช้โปรแกรมคำนวณทั่วไปเนี่ย เวลาที่ดวงชะตาคาบเกี่ยว นะครับก็ โปรแกรมเนี่ยอาจจะแบบปัดขึ้นปัดลงอะไรอย่างเงี้ยทีเนี้ยอันเนี้ยจะได้ตำแหน่งที่แท้จริงนะเห็นไหมจะได้ตำแหน่งการคำนวณตัวเลขต่างๆนะครับ แล้วเมื่อได้ดวงชะตาของท่านมาแล้วเนี่ยก็จะบรรจุดวงชะตาท่านไว้ตรงกลางเนาะล้อมรอบด้วย ยันเขาเรียกว่าเพชรพยุหะหรือเป็นค่ายกลน่ะเหมือนกับท่านเป็นผู้นำทัพอ่ะแล้วก็ มีทหารลายล้อมรอบนะและบรรจุด้วยคาถาบาลีนะ56บทนะหัวใจคาถา56บทก็เรียกว่า ดีทั้งในด้านของพุทธคุณ นะในการบูชาดวงนะเนี่ยมี คำนวณได้ทั้งหลักอินทพาธและบาทจันทร์นะครับ แล้วก็นี่2ดวงนี้ก็คือดวงขับหมายถึงว่าการ เขาเรียกว่า เสริมดวงในจุดที่ดีแล้วก็แก้ดวงในจุดที่เสียการทำดวงพิชัยสงครามนี้ท่านก็เขาเรียกว่าดีในแง่มหาอุด และมหาลาภ นะก็คือ พูดง่ายๆว่าแก้ในจุดที่เสียแล้วก็เสริมในจุดที่ดีนะใครมีไว้ก็เป็นการเขาเรียกว่าเสริมมงคลดวงชะตาเพราะเป็นดวงชะตาของท่านเอง นะครับ มันคือการเขาเรียกว่า เสริมดวงให้กำลังใจแหละนะและเวลาเราไปบูชา เทพเจ้าองค์ไหนหรืออะไรก็ตามเนี้ยก็ดีแต่ว่า อย่าลืมตัวเองนะเนี่ยการทำดวงพิชัยสงครามก็คือการเริ่มที่ตัวเองการทำด้วยตัวเองด้วยนะครับสำหรับผู้ที่สนใจก็ติดต่อมานะครับเพราะว่ารายละเอียดเยอะนะครับรายละเอียดเยอะ นะครับก็เลยต้องขออนุญาตนะครับ รีวิวไว้สั้นๆแล้วกันนะครับแล้วก็ถ้าท่านใดสนใจนะก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรข้างล่างนี้นะครับ ขอบคุณครับ